สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตาลาเปาทานีมาแล้วครับมาเจอกันทุกคนทุกวันในช่วงเสาร์อาทิตย์ในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด -19 กันอยู่นะฮะโดยไฮไลท์หลักเนี่ยก็ยังจะไปอยู่ที่ทางเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับโดยคู่แรกเนี่ยวันนี้เราจะไปเริ่มมาที่เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเราไปดูอิสลอชครับทีมอันดับ 7 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางสโมเลวิซี่นะครับทีมอันดับ 11 โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางสโมเลวิซี่เอาชนะ 3-0 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับอิสลอชเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะเนมันกลอตโนมา 1-0 นะครับส่วนทางสโมเลวิซี่เนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานไม่เลวนะครับล่าสุดนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอกับทางดินาโมแบลสมัน 1-1 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอิสลอชเนี่ย วันนี้คู่หน้าจะใช้เป็นทางนิโคลายานุชกับทางอเล็กซานเดอร์มาคัสนะครับส่วนทางสโมเลวิซี่เนี่ยตรงกลางจะมีทางอีวานเวลัสครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางวลาดิสลาฟมูคาเมดอฟเอาไว้นะครับคือต้องบอกว่าวันนี้อิสลอชเนี่ยทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับไม่มีใครเจ็บไม่มีใครแบนแล้วก็พวกเขาต้องบอกว่ามีชื่อชั้นที่ดีกว่าทางสโมเลวิซี่น้องใหม่พอสมควรนะครับเพราะทางสโมเลวิซี่เนี่ยสมบูรณ์เช่นกันครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับทางบลัสมา1-1แต่ว่าวันนี้อิสลอตเนี่ยชื่อชั้นดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยวันนี้สโมเลวิซี่เจอของแข็งแน่นอนครับผมมองว่าไม่น่ารอดครับผมมองว่าอิสลอตมาตรฐานดีกว่าน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางสโมเลวิซี่ไป2-1ครับคู่ที่ 2 มาที่เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเราไปดูเนมานกรอสโนทีมอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอทางวีเต็ปส์ทีมอันดับ 6 โดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน0-0นะครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเนมานกรอสโนเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับล่าสุดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแพ้กับทางอีสต์ลอชมัน1-0ในเกมเปิดฤดูกาลนะครับส่วนทางวีเต็ปส์เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดเอาชนะโกโรเดย่ามา1-0ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันดีกว่านะครับวันนี้เนมานเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยจะมีทางเกแกมคาดิมยามกับทางวโลดิเมียร์โควาลนะครับเล่นประสานกันในแนวรุกนะครับส่วนทางวีเต็ปส์เนี่ยจะเป็นคู่หูชาวบราซิเลียนครับวันเดอร์สันจะอยู่ตรงกลางปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดียโก้ดาริโอกาครับ คือต้องบอกว่าเนมานกรอสโนแพ้มาเกมที่แล้วแถมไม่ชนะใครมา 3 เกมติดๆแล้วช่วงนี้พวกเขากำลังหาจุดเปลี่ยนวันนี้ได้เล่นในบ้านเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีแต่ว่าต้องมาเจอกับทางวีเต็ปส์ ที่กำลังคึกครับช่วงนี้ฟอร์มสดแล้วก็ต้องบอกว่าดูภาพรวมต่างๆแล้วดีกว่าทางเจ้าบ้านชัดเจนเพราะฉะนั้นคู่นี้วีเต็ปส์นะครับผมมองว่าวันนี้บุกมาเยือนเนมานกรอสโนเนี่ยอย่างน้อยไม่แพ้ครับผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับอิชลอสนะฮะจะเปิดบ้านเอาชนะสโมเลวิซี่2-1นะครับแล้วก็คู่ที่2 4 ทุ่มตรงเนี่ยเนมานกรอสโนครับจะเล่นในบ้านเสมอทางวีเต็ปไป1-1ครับและนี่คือทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมอยากจะอัปเดตสนุกอะไรกันเนี่ยก็แอดไลน์มาที่ @rich-rich นะครับขึ้นอยู่ตรงเนี้ยบอกกันทุกวันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ